สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันอีกครั้งกับทำเซียนเหมือนเรียนมา วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกู้ Facebook คืน โดยไม่ต้องใช้อีเมลเก่า ไม่ต้องมีเบอร์โทรสำหรับเพื่อนๆ ที่ยังคงเข้า Facebook ได้แต่ลืมรหัสครับ ผมจะอธิบายทุกขั้นตอน ซึ่งมีความสำคัญอาจจะยาวสักหน่อย แต่จบแล้วเพื่อนๆ ได้บัญชี Facebook กลับคืนมาแน่นอนครับ มาเริ่มกันเลยจากขั้นตอนแรกมาตรวจสอบอีเมลเก่าที่ใช้อยู่กันก่อนครับ ถึงเพื่อนๆจะลืมไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Facebook ครับ จากนั้นให้เลือกด้านล่างขวา เมนู จากนั้นเลือกฟันเฟืองที่อยู่ด้านบนขวาครับ จากนั้นเพื่อนๆเลือกหัวข้อข้อมูลส่วนตัว จากนั้นเลือกหัวข้อข้อมูลติดต่อ ในหน้านี้เพื่อนๆจะเจอกับอีเมลที่เพื่อนอาจลืมไปแล้วว่าเคยผูกกับ Facebook ไว้ อีเมลนี้สามารถใช้เปลี่ยน password ได้ แต่หากเพื่อนๆไม่สามารถเข้าได้หรือลืมไปแล้ว ให้สมัครอีเมลใหม่ครับ โดยวิธีสมัครอีเมล ผมเคยได้ทำคลิปไว้แล้ว เป็นการสมัคร จีเมล ฉบับสมบูรณ์แบบง่ายๆ ใช้เวลาน้อย เพื่อนๆสามารถเข้าได้จากลิงก์ในคอมเมนต์ หรือสแกน คิว อาร์ ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้ว มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลย กลับไปที่หน้าเมื่อสักครู่นี้ กดเพิ่มอีเมล จากนั้นให้กรอกอีเมลใหม่ลงไป จากนั้นกดเพิ่มอีเมล ปุ่มสีน้ำเงิน จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่าง กดไม่ใช่ตอนนี้ ต่อมากดไปที่ชื่ออีเมลใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้าไป เมื่อถึงหน้านี้กดยืนยันครับ จากนั้น Facebook จะถามหารหัสยืนยัน ให้เราไปเอาจากแอป จีเมล ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป จีเมล ครับ เพื่อนๆจะเจอข้อความที่ Facebook ส่งเข้ามา ให้กดเข้าไปครับ จากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลข ห้า ตัว ให้เราจำไว้เพื่อกลับไปกรอกใน Facebook ครับ กลับมาที่ Facebook นำตัวเลข ห้า ตัวนั้นมากรอกครับ จากนั้นกดยืนยัน เมื่อเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะเจอกับหน้านี้ครับ เป็นการสรุปอีเมลทั้งหมดที่เราผูกกับ Facebook ไว้ หากเราทำถูกต้องจะต้องเห็นทั้งอีเมลเก่าและอีเมลใหม่ในหน้านี้ครับ ต่อมาให้เรากดไปที่อีเมลใหม่ จากนั้นเลือกกำหนดเป็นตัวเลือกหลัก เพื่อนๆจะเจอกับหน้านี้ ซึ่งการยืนยันว่าอีเมลใหม่ได้ทำการตั้งเป็นอีเมลหลักแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้อีเมลนี้ในการตั้งรหัสผ่านใหม่กันครับ แต่ก่อนไปตั้งรหัสผ่านใหม่กัน ผมแนะนำให้เพื่อนๆ ลบอีเมลที่ไม่ได้ใช้ออกก่อนครับ เพื่อป้องกันการถูกขโมยข้อมูล มาเริ่มกันเลยครับ กลับมาที่หน้าจัดการข้อมูลติดต่อ จากนั้นกดเลือกอีเมลเก่า จากนั้นกดข้อความลบ เพื่อนๆจะเจอกับหน้านี้ให้ยืนยันการลบอีเมล หากเพื่อนๆทำถูกต้องจะเจอกับหน้านี้ที่มีอีเมลใหม่เพียงอีเมลเดียว มาถึงขั้นตอนต่อไปเราจะมาสร้างรหัสผ่านใหม่เพื่อใช้เข้า Facebook กันครับ ให้เพื่อนๆกดเมนูด้านขวาล่าง จากนั้นกดรูปฟันเฟืองด้านมุมขวาบน จากนั้นจะเจอกับหน้านี้ให้เลื่อนลงหาหัวข้อการรักษาความปลอดภัย จากนั้นเลือกหัวข้อการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ จากนั้นเลือกหัวข้อเปลี่ยนรหัสผ่าน จากนั้นจะเจอกับหน้านี้ให้เพื่อนๆเลือกข้อความลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ เมื่อถึงหน้านี้ให้เรากดดำเนินการต่อ ซึ่งขั้นตอนนี้ Facebook จะส่งตัวเลขหกตัวให้เรายืนยันในอีเมลใหม่ครับ ให้เราไปเปิดแอป จีเมล ครับ เมื่อเข้าไปแล้วเราจะเจอกับอีเมลของ Facebook ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นตัวเลขหกตัวตามตัวอย่างในภาพครับ ให้เพื่อนๆจำตัวเลขหกตัวนี้มากรอกที่ Facebook ครับ กลับมาที่ Facebook ให้เพื่อนๆนำตัวเลขหกตัวนี้มากรอกตามตัวอย่างในภาพครับ และกดดำเนินการต่อ เมื่อถึงหน้านี้จะเป็นการตั้งรหัสผ่านใหม่แล้วครับ เพื่อนๆสามารถเลือกตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยครับ เมื่อตั้งรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้ว ผมแนะนำให้ทำเครื่องหมายถูกตามภาพครับ เพื่อความปลอดภัยของบัญชี จากนั้นกดถัดไป จากนั้นจะเจอกับหน้านี้ให้เลือกตรวจทานอุปกรณ์อื่นๆ จากนั้นกดดำเนินการต่อ เพื่อนๆจะเจอกับหน้านี้ที่แสดงให้เห็นว่าเครื่องที่เข้า Facebook ได้โดยไม่ต้องกรอกรหัสผ่านมีอยู่กี่เครื่องณตอนนี้ หากเพื่อนๆพบว่าเครื่องไหนที่แปลกๆและเราไม่ได้ใช้ เพื่อนๆสามารถลบออกจากระบบได้เลยครับ วิธีคือกดจุดสามจุดด้านขวา และกดออกจากระบบ เมื่อเรียบร้อยแล้ว Facebook จะให้เราทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ตามตัวอย่างจะเหลือเพียงเครื่องเดียวที่เราใช้งานอยู่ที่สามารถเข้า Facebook ได้ โดยที่ไม่ต้องใส่รหัสผ่านแล้วครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากคำแนะนำเพิ่มเติม ผมอยากให้เพื่อนๆทำทุกขั้นตอนให้ครบครับ เพื่อความปลอดภัย เพื่อที่ Facebook ของเราจะได้ไม่ถูกแฮ็กและไม่ถูกใครแอบใช้ครับ และสำหรับรหัสผ่านที่ตั้งใหม่ หากเพื่อนๆเป็นคนขี้ลืม ผมแนะนำให้เพื่อนๆจดใส่กระดาษไว้ และเก็บไว้ในที่ปลอดภัย เช่นเก็บไว้ในเซฟ ซึ่งอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีทำให้เราไม่ต้องมานั่งตั้งรหัสผ่านใหม่ครับ หากเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือส่งต่อวิดีโอนี้ให้กับคนที่เพื่อนๆรักนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ วันนี้ทำเซียนเหมือนเรียนมาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ